สวัสดีพี่น้องยามแลงครับ อยู่ป่าอ้อยคือเก่าพี่น้อง เลิกงาน เพิ่งมาถึงบ้านครับ มาเปลี่ยนหัวน้ำพี่น้อง นี่หยดไว้ ท่อนนี้ 3 มื้อแล้วครับนี่ หลังจากที่เราเอาสายไว้ตรงกลางนะครับเนาะ นี่ 3 มื้อแล้วก็อีย้ายแล้วครับ ไปเปิดหม่องใหม่แบบนี้ นี่แหละครับ ผมคิดว่า แม่ มันบ่ตกเลยพี่น้อง ฝนบ่ตกเลย น่าจะชะงักแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็หยดน้ำต่อครับบัดนี้ครับนี่ มาหยดน้ำ หยดน้ำอ้อยนะครับเนาะ เปลี่ยนหัวครับบัดนี้ เปลี่ยนหัว สลับกัน นี่ครับ สลับ สลับ ฝั่งละ 3 มื้อ บรรยากาศก็ยามแลงนะพี่น้องพุ้นนะ เฮ้ย บ่คือดอกครับ ฝนก็ได้เนาะ ต้อง เนี่ย เลิกงานมาก็พอได้เบิ่งคนเฒ่านำ แล้วก็มาเบิ่งไฮ่เบิ่งสวนนำนะครับเนาะ คนถาม คือกลับซุมื้อแท้ บ่เมื่อยบ่ บ่หยังบ่ มันก็เมื่อยแน่อย่างนั้นนะพี่น้อง เป็นธรรมดาเนาะ แต่ว่าถ้าบ่กลับก็ มันก็คาใจหลายๆ อย่าง กลับมาก็ได้เห็นอันนั้น ได้เบิ่งอันนี้ นี่ครับ ยามแลงก็มาเปลี่ยนสายพี่น้องมื้อนี้ สลับสาย นี่ 3 มื้อแล้วครับ 3 มื้อแล้วก็เปลี่ยน หยดหม่องใหม่บัดนี้ ผมคิดว่าฝนนี่ เฮ้ เขาว่ายาวเลยเด้ ฮอดวันที่ 20 กว่าพุ้นน่ะ เสียงว่านะ รอลุ้นนำกัน รอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันแม่นแท้บ่ บางหม่องบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ย ย้อนว่าถ้าฝนนะครับ ถ้าฝนตก จากมันอีตกให้ซ้ำบ่รู้แบบนี้ มา เดี๋ยวเปลี่ยนสายน้ำหยดไปนำกันครับ นี่บัดนี้ จากนี้ไปพุ้นครับบัดนี้ครับ อันพุ้นก็ แปลงพุ้นก็บ่ทันได้เก็บครับ บ่ทันได้เก็บสายเลย บ่ทันได้ย้ายสาย อันทางฝั่งพุ้นก็ยังบ่ทันได้ย้ายสาย เวลามันกำชับ <laughs> มา นี่ได้ท่อนหนึ่งก็ยังดีนะครับ วันหยุดเฮาค่อยไปเฮ็ดฝั่งพุ้นต่อครับ ฝั่งนี้ผมเฮ็ดหญ้าแล้วครับนี่ ผมฉีดยาแล้วก็ ล่าสุดนี่ผมใส่จกถากเอาครับเนี่ย วันหยุดใส่จกถากเนี่ย หลังเลิกงานแน่อย่างแน่ แล้วแล้วครับ แปลงนี้แล้วแล้ว เหลือแปลงฝั่งพุ้นครับนะ เดี๋ยวค่อยๆ เฮ็ดไป เวลาว่างเฮาค่อยๆ เฮ็ดไปนะครับเนาะ หาคนงานก็ อื้อหือ หายากซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย หาคนงานไปสับหุ่นสับหญ้าให้ก็ได้นะ นี่ก็มิถุนาแล้วเหรอนี่ มิถุนา นี่ก็บำรุงได้แล้วนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เนาะ บำรุงเอานะครับ ของผู้ใดก็บำรุงเอาเด้อ มันถึงยามบำรุงแล้ว บำรุงยกสุดท้ายแล้วเด้อบัดนี้นะ มาเปิดน้ำแข่งกัน นี่ก็เปิดจากนี่ไปพุ้นบัดนี้ ไปพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเบิ่งอ้อยต่อก่อนครับ เดินเบิ่งอ้อยก่อนพี่น้อง เลาะเบิ่งอ้อยก่อนบัดนี้ ยามแลง พุ้นครับ พระอาทิตย์อยู่เทิงพุ้นละ เทิงปลายตาลละ เดี๋ยวก็ลงละ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมครับ